จะภาวนาเริ่มตั้งใจให้สงบ <coughs> ด้วยบทภาวนา เช่นพุทโธพุทโธเป็นต้น ความคิดความปรุงมาฉุดมาลากให้ออกคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้งแต่ตื่นนอนไม่ยอมอ่อนข้อเลย ถึงขณะภาวนามันยังไม่ยอมให้ภาวนา <coughs> มันยังให้เพลินในความคิดความปรุงตามโลกวัฏจักรนั้นตลอดไป ทางนี้ก็สู้กัน ภาวนาจิตไม่สงบก็บีบบังคับเข้าด้วยคำบริกรรม ไปสู่ กงจักรให้มันเผาต่อไปทางนี้ก็รั้งเอาไว้ห้ามเอาไว้ด้วยพุทโธ เอาพุทโธบังคับเข้าไปสติจดจ่อเข้าไป เห็นความทุกข์กันมากในตอนนี้สำหรับผู้บำเพ็ญภาวนา เพราะจิตที่มันเคยชินคล่องตัวด้วยความคิด